สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับเป็นครั้งที่สองแล้วในวันนี้ วันนี้ก็ค่ำคืนของวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคมปีหกหกนะครับเมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยเพิ่งจะลงคลิปไปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยนะครับแนวคิดของท่านเรวัต ในเรื่องของอาวุธปืนนะครับการนำพาไปที่สนามยิงปืนนะเรื่องของการที่จะเลือกขนาดกระสุนนะครับแล้วก็การขับรถบนท้องถนนนะครับเป็นสามหัวข้อหลักนะที่ได้พูดคุยไปนะครับคลิปนั้นเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมานะครับผมอัดอยู่ประมาณสักตอนช่วง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมง นะมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งคุณประทุมนะครับบอกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันนะอันนี้จริงนะครับเรื่องจริงตื่นมาก็จับปืนเลย นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นความเคยชินนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยทุกเช้าเนี่ยผมก็มักจะนะครับขึ้นมาบนห้องที่อยู่เนี่ยห้องปืนนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับรีเช็คเรื่องของตัวปืนนะดูนู่นนี่นั่นไป นะเป็นความเคยชินนะครับเพลินๆนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พาครอบครัวนะครับไปที่โลตัสอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะครับสักช่วงสายๆหน่อยนะครับประมาณสักสิบเอ็ดโมงก็พาครอบครัวเนี่ยไปที่โลตัสใกล้ๆบ้านพาน้องเฟิร์นเนี่ยไปเล่นของเล่นนะครับแล้วก็กินข้าวกันนะแล้วก็กลับมาบ้านนะครับประมาณสักช่วงตอน เที่ยงเที่ยงบ่ายๆไม่แน่ใจนะครับเรื่องของเวลาก็มีสมาชิกท่านหนึ่งท่านก็ได้เข้ามาพูดคุยนะครับขอคำปรึกษาเรื่องของการแก้ไขตัวปืนเดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะซึ่งผมเนี่ยมีไว้ครอบครองเนี่ยหนึ่งกระบอกนะครับลำกล้อง สิบหก นิ้ว ก็มีปัญหาในคล้ายๆกับที่ผมเป็นนะครับก็คือเรื่องของการติดขัด ก็ได้อธิบายท่านไปนะครับว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของกระสุนนะที่ผลิตในประเทศไทยนะครับแรงดันเนี่ยอาจจะค่อนข้างอ่อนหน่อย นะในการแก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นการแก้ไขนะครับเป็นช่วงช่วงสั้นๆซึ่งการค้างลูกเลื่อนนะครับแล้วก็การบรรจุลูกในแมกกาซีนเนี่ยมันเป็นวิธีแก้ไขที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องกับตัวปืนสักเท่าไหร่แต่ก็พอที่จะแก้ไขได้นะก็แนะนำท่านไปนะครับเป็นเช่นนั้นนะทางแก้ที่ดีก็คือใช้ลูกกระสุนที่ได้มาตรฐานแรงๆนะแต่ไม่ได้ว่านะครับกระสุนในเมืองไทยว่าไม่ดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางยี่ห้อเนี่ยมันก็อ่อนจริง นะอันนี้คือเรื่องของการแนะนำนะครับทิ้งท้ายนะครับก่อนจะจบในเรื่องของการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยท่านก็บอกว่าติดตามผมมาสักระยะหนึ่งก็ชื่นชอบนะครับในแนวทางที่ผมเนี่ยออกลูกค่อนข้างประหยัด นะค่อนข้างประหยัดซึ่งท่านก็ให้เกียรติผมนะครับพูดค่อนข้างที่จะ ดีทีเดียวนะครับบอกว่า คือไม่ได้ดูว่าจะจะลำบากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ว่าในการแนะนำนะครับหรือว่าการเลือกใช้ปืนหรือการพูดคุยประเด็นเรื่องของปืนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการพูดคุยเชิงของการประหยัด ไม่ได้หวือหวานะไม่ได้ซื้อตัวปืนที่ราคาสูงราคาแรง ออกแนวนะครับลูกทุ่ง บ้านๆนะวันนี้แหละก็จะพูดคุยนะครับถึงประเด็นนี้ขยายความเนี่ยให้ฟังนะครับซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆในเรื่องของแนวประหยัด นะครับอาวุธปืนที่ผมนะออกมาเนี่ยมีอยู่จำนวนหกกระบอกนะที่นี้หกกระบอกนะครับแต่ละกระบอกเนี่ยต้องสารภาพกับเพื่อนสมาชิกว่ายังไม่ได้เคลียร์ปืนสักกระบอกหนึ่งหยิบมาจากตู้เซฟเสร็จปุ๊บเอามาวางวางเสร็จปุ๊บก็ได้มาพูดคุยเลยนะครับยังไม่ได้เคลียร์หยิบจับก็จะตรวจสอบนะครับก็คือเคลียร์ปืนเนี่ยให้ดูนะครับชัดๆเนี่ยอีกรอบหนึ่ง นะ เริ่มต้นนะครับเรื่องของแนวทางของการประหยัดเนี่ยก็ต้องเท้าความว่าผมเนี่ยทำอาชีพรับราชการครูอย่างเดียวนะครับไม่มีธุรกิจอื่น นะไม่มีการขายของนะไม่มีร้านค้าไม่ได้ขายอะไร ทำเกี่ยวกับเรื่องของรับราชการอาชีพครูเนี่ยล้วนๆเลยนะครับก็ทำมาสักระยะหนึ่งนะประมาณสักสิบกว่าปีนะครับที่เป็นคุณครูอยู่ จากนั้นก็เข้ามาสู่วงการของการพูดคุยนะครับนำเสนอในเรื่องของการทำคลิปปืนเริ่มต้นกระบอกแรกสุดก็คือปืนก๊อกสิบเก้านะซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยลงไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้หยิบขึ้นมานะครับปืนก๊อกสิบเก้า อันนี้คือกระบอกแรกนะครับตัดสินใจเลือกนะเนื่องจากว่าต้องการปืนสักกระบอกหนึ่งที่ราคาเนี่ยไม่ได้แรง นะไม่ได้แรงนะครับผมก็ใช้สิทธิสวัสดิการเต็มขั้นเลย นะ ตอนนั้นจับมานะครับด้วยราคา สี่สิบหกเค นะโดยประมาณ นะครับก็คือ สี่หมื่นหกพัน ในสมัยนั้นนะครับสิบกว่าปีที่แล้วนะแรกสุดเนี่ยผมอยากได้ปืน Steyr นะ Steyr นะครับจากออสเตรีย ซึ่งคนที่ออกแบบเนี่ยก็คือเป็นคนเดียวกับปืนกล็อกเลยนะครับ Steyr แต่ไม่ค่อยดังนะในสมัยนั้นอยู่ที่ สามสิบแปด เค นะก็ก็เล็งเอาไว้นะครับว่า Steyr แน่นอนแต่จับพลัดจับผลูเนี่ยกลายเป็นก๊อกสิบเก้าอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับก็คือจับตัวก๊อกสิบเก้าเนื่องจากว่าไม่ได้แรงมากเรื่องของราคา นะสี่กลางๆนะครับก็พอรับได้แล้วก็ซื้อด้วยเงินผ่อน นะ พูดนะครับตามตรงเลยก็คือซื้ออ่าเรียกว่าผ่อนจากสหกรณ์ข้าราชการครูนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะ ไม่ได้ซื้อเงินสดนะครับซื้อผ่อนนะผ่อนมาสักระยะหนึ่งนะครับจนกระทั่งจบนะครับเรื่องของก๊อกสิบเก้าไปอยากได้ปืนกระบอกที่สองนะก็ก็มองนะครับเรื่องของสวัสดิการล้วนๆเลยนะครับ กระบอกที่สองที่จับเนี่ยก็คือตัว Taurus เอ็ม เก้าสี่ Taurus เอ็ม เก้าสี่ นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ กระบอกนี้ครับ Taurus เอ็ม เก้าสี่ นะ ปืนปลอดภัยนะครับ เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่จับต่อจากก๊อกสิบเก้า นะด้วยที่ว่าอยากจะได้เรื่องของตัวกระสุนปืนที่ราคาประหยัดนะก็บอกเลยว่านะก๊อกสิบเก้าเนี่ยกระสุนขนาดเก้ามมเนี่ยราคาค่อนข้างสูง สำหรับผมนะค่อนข้างที่จะ ราคาสูงทีเดียวนะครับกระสุนต่อนัดหนึ่งก็อยากจะเปลี่ยนปืนนะครับที่ใช้กระสุนเนี่ยเล็กๆหน่อยก็มามองที่ลูกโม่นะครับจุดสองสองนะมาจากเรื่องของกระสุนที่ประหยัดนะครับอันนี้คือกระบอกที่สองที่จับเข้ามาดังนั้นในช่วงแรกที่ได้กล่าวพูดไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความประหยัดเนี่ยก็คือเรื่องของผมเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยนะครับเงินเดือนน้อยนะก็ผ่อนก่อน ผ่อนเสร็จปุ๊บก็มาจับนะครับอีกกระบอกหนึ่งนะอีกกระบอกหนึ่งนะครับก็เป็นกระสุนที่ค่อนข้างประหยัดอีกนะเป็นเช่นนั้นนะครับก็จะใช้แนวคิดเนี่ยเรื่อยมาในเรื่อยมานะครับกระบอกที่สามกระบอกที่สี่กระบอกที่ห้า นะฮะอย่างนั้นล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ทุกกระบอกของผมนะครับที่มีอยู่นะที่มีอยู่นะที่เนี่ย ไม่ได้มีกระบอกไหนนะครับที่ซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมแต่งตัวปืนไม่มีเลยใช้ปืนเดิมๆล้วนๆนะครับเหมือนตัว ทอรัส เอ็ม เก้าสิบสี่ นะอันนี้ก็ เดิมยังไงก็อย่างนั้นนะครับ จะเห็นว่าศูนย์ปืนนะบิ่น ก็ยังบิ่นอยู่เหมือนเดิม นะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับล้วนๆนะเดิมๆนะครับเพียวๆเลย นะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็ก็ต้องบอกว่าผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เห็นถึงความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะซื้ออุปกรณ์นะครับเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับตัวปืนถ้าจะซื้อเนี่ยอาจจะเป็นพวกซองพกนะครับอะไรพวกนี้ที่จะซื้อเข้ามานะแต่อื่นเนี่ย เดิมๆล้วนๆนะครับเป็นเช่นนั้นนะแล้วถ้าพูดถึงนะครับตัวปืนที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าแพงที่สุด นะในบรรดาปืนที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นกระบอกนี้ นะปืนโค้นะครับกระบอกนี้ก็เป็นสวัสดิการนะจับถือปืนนะครับนิ้วนอกของไก ปลดแม็กนะกระสุนขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับ เคลียร์ปืนนะครับในรังเพลิงตรวจเช็คปืนปลอดภัยนะ กระบอกนี้ก็จะเป็นตัวปืนที่แพงที่สุดที่ผมเนี่ยได้จับจองเข้ามานะครับด้วย สงวนนะครับคะแนนตัวปืนในสมัยนั้นที่ซื้อเนี่ยก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบ เค พูดถึงตัวคะแนน เจ็ดสิบ เค เนี่ยถ้าเผื่อว่าคนอื่นๆเนี่ยก็มองว่ามันก็คือโอ้ปกติมากถือว่าไม่ได้แพง หรือว่าอะไรเลยนะราคาไม่ได้สูงนะครับแต่ตัวผมเนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะเออใช้ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ เจ็ดสิบ เค หรือว่า เจ็ดหมื่น บาทนะนี่คือตัวปืนที่แพงที่สุดที่ผมมีแล้ว นอกนั้นนะครับนะก็จะไม่ถึงขนาดนี้นะไม่ถึงนะครับไม่ถึงอันนี้คือแพงสุดแล้วที่ผมเนี่ยมีจับแล้วก็ใช้อยู่แล้วถ้าพูดถึงนะครับตัวปืนที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะใช้คำว่าเสียดายเงินนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะมีอยู่กระบอกหนึ่งนะครับอันนี้คือเมื่อก่อนนะต้องต้องแจ้งนะครับว่านั่นคือเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะเป็นตัวปืนที่ผมชอบมากแต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือปืนกระบอกนี้ นี่เลยนะครับ นี่เลยฮะ <laughs> Sig Sauer Mosquito นะครับ นะปลด magazine นะครับ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะทำการตรวจสอบนะครับว่า ในลำเพลิงนะครับปลอดภัย นะ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับว่ามันจะมีเรื่องของตัวสปริง recoil ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับกระสุนที่ใช้นะมีแบบ ลูก Standard Velocity แล้วก็ลูก High Velocity นะครับผมไม่รู้นะก็ใช้นะตัวสปริงเนี่ยเดิมๆของเขาเลยนะครับปรากฏว่ายิงไปติดไปในสมัยนั้นโอ้โหรู้สึกว่า fail นะบอกเลยว่า fail มากๆนะครับแต่พอได้เพิ่มเติมนะครับเรื่องของสปริง recoil นะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับโอ้โหตัวปืนกระบอกนี้ ยิงได้สนุกแล้วก็ชอบมากๆนะต้องบอกว่าเป็นตัวปืนที่เปลี่ยนแนวคิดของผมไปเลยนะครับในการยิงปืนจุดสองสอง แอล อาร์ นะระบบของเขานะครับดีมากๆเลยครับมีปุ่มลดนกนะอยู่ตรงนี้นะครับกดปุ๊บ นะลดนกได้นะครับลดนกเสร็จปุ๊บยิงในจังหวะนะครับที่ลดนกเนี่ยนัดแรกจะเป็นไก double นะครับตัวนี้อันนี้เป็น safe mag นะครับต้องเสียบแม็กจึงจะลั่นไกได้นะนัดแรกจะเป็น double นัดสองก็เป็นซิงเกิลล้วนนะครับซึ่งปลอดภัยมากๆนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยด้วยตัวสปริง recoil ที่เหมาะนะครับกับตัวกระสุนเนี่ยทำให้การติดขัดเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะตัวนี้นะครับ Sig Sauer Mosquito ตัวนี้ก็อีกกระบอกหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึงสมัยนั้นรับต่อจากพี่อ้วน นะพี่อ้วนก็เอาตัวปืนมาให้ดูนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะก็สงวนนะครับตัวคะแนนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบ ต้นๆนะผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะครับอยู่ประมาณนั้นนะสี่สิบต้นๆนะครับเป็นมือสอง นะเจ้าตัว Sig Sauer Mosquito นะครับกระบอกนี้ ก็สุดท้ายก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่ดีนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะ Sig Sauer Mosquito นะครับแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะที่เรียกว่า ผมประทับใจมากนะครับก็คือตัวกระบอกนี้ นะ ตัว Smith and Wesson นะครับโมเดล หกแปดหกขีดสาม นะของ นายตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ใจดีนะครับเมตตาผม นะในเรื่องของ story นะครับของปืนกระบอกนี้นะถือว่าเป็นอีกกระบอกนะครับที่ผมเนี่ยรักแล้วก็ชอบมากยิงน้อย นะเป็นปืนที่ค่อนข้างเก็บนะครับคือยิงเฉพาะที่อยากจะทดสอบทำคลิปจริงๆนะครับแต่ว่าเอาไปยิงเล่นปกติเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกมาเลยนะครับตัวปืนกระบอกนี้นะตัว Smith and Wesson นะครับในเรื่องของคะแนนนะครับตัวปืนเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะอยู่อยู่ครึ่งแสนนะครับประมาณนั้นนะตัวปืนสภาพดีมากนะครับอันนี้อีกกระบอกหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึง นะ รับมาเพราะว่าประทับใจนะครับเจ้าของเจ้าของบอกว่า ถ้าเผื่อว่าอยู่นะครับตัวปืนเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยก็ยังได้เห็นนะครับในคลิปเรื่อยๆนะถ้าส่งต่อให้ท่านอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นตัวปืนที่ที่เขาเนี่ยรัก นะแต่ถ้าเผื่อว่าอยู่กับผมออกบ่อยๆออกเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งความประทับใจนะครับที่อยากจะส่งต่อกันนะเป็นเช่นนั้นนะครับ อีกกระบอกหนึ่งขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือปืนค่าย ซี แซด นะครับกระบอกนี้ นี่เลยนะครับ ซี แซด Shadow วัน นะจับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัย นะปลดแมกกาซีนนะครับทำการตรวจสอบว่า ในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัยนะ เนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนสมาชิกถามมากว่าผมเนี่ยไม่ชอบค่าย ซี แซด เหรอคือไม่มีเลย ไม่มีโอกาสนะครับได้ครอบครองจับจองเลยนะครับตอนนี้ก็พอได้แล้วเนี่ยโอ้โห จับไม่เลิกนะต้องบอกว่าหยิบจับไม่เลิกเลยนะครับเป็นตัวปืนที่ที่ดีมากนะไม่เฉพาะนะครับโมเดลนี้ทุกโมเดลของค่าย ซี แซด นะครับถือว่าผมชอบมากๆแล้วก็ฝันที่เป็นจริงนะครับได้ครอบครองนะครับหนึ่งกระบอกแล้ว นะสาวก ซี แซด นะครับนี่ตัวปืนนะครับก็จับมาในสวัสดิการนะครับเช่นกันเรื่องของตัวคะแนนก็ไม่ได้แรงมากนะอยู่สัก สี่ปลายๆนะครับโดยประมาณ นะครับตัวปืนกระบอกนี้ก็ถือว่าไม่แพง นะไม่แพงมากนะครับถามว่าแพงไหมก็ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะครับนี่ Shadow One นะครับนะปึ๊บอ่าผ่านไปนะครับ แล้วก็กระบอกนี้นะครับใกล้ๆกันนะ ตัวลูกโม่นะครับนี่ Tracker ปืนปลอดภัยนะครับนี่ เก้าเก้าสอง นะครับเหตุผลที่จับนะตัวนี้นะครับก็คือด้วยที่ว่าเป็นโปรเจกต์ของร้านปืนเนรมิตคุณประเวศนะครับนี่นะครับร่วมกับทางบริษัททวรัตน์ประเทศบราซิลนะก็มีโปรเจกต์ขึ้นมานะครับเฉพาะคนไทยนะจะมี การลงลายเซ็นนะครับของผมเอาไว้นะตรงนี้ยิงเลเซอร์นะครับจากโรงงานที่บราซิล มีเพียงแค่เก้ากระบอกนะหนึ่งในเก้าก็คือกระบอกนี้นะครับทางประเทศมีเพียงเก้ากระบอกนะก็ถือว่า ไม่มีไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นลายเซ็นของผมเองนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับที่สมาชิกเนี่ยมีต่อผมนะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทั้งอีกแปดท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้จับจองนะครับตัวปืนนะตัวนี้นะครับผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านนะครับแต่เป็นความภาคภูมิใจนะที่ท่านเนี่ยให้เกียรติผมนะครับนี่ ทวรัตน์แท็กเกอร์เก้าเก้าสองนะครับ อ่า แล้วก็ สุดท้ายนะครับที่หยิบมาณที่นี้ ปึ๊บ ตัวเก่งของผมเลยนะครับปืนหักลำไทยประดิษฐ์ ปืนปลอดภัยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีไม่ได้นะกระบอกนี้นะครับปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะตัวคะแนนไม่ได้แรงเลยนะครับผมจำได้ว่าพี่กุ้งนะบอกว่าตัวเนี้ยอยู่ที่ สิบสี่ เค แต่ว่าสภาพเนี่ยเรียกว่าโอ้โห <laughs> เดิมมากๆนะครับเดิมมากๆนะสุดท้ายผมก็รบกวนพี่กุ้งนะครับบอกว่าช่วยบูรณะตัวปืนให้หน่อยนะเบ็ดเสร็จนะครับกระบอกนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบ เค นะ ยี่สิบ เค นะครับก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะเหมาะสมกับผมแล้ว เรียกว่าถ้าเป็นปืนประจำกายนะครับผมก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้แหละเป็นตัวแทนนะครับที่ดีมากๆในการที่ผมเนี่ยจะออกมานำเสนอนะครับปืนไทยๆของเราสิ่งที่ผมเนี่ยประทับใจนะครับในปืนไทยๆของเราก็คือเสน่ห์ในการใช้งานนะไม่ได้สนนะครับเรื่องของการที่ว่าจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันตัวหรือไม่ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับสนใจที่เสน่ห์นะครับของการหักลำนะ หักลำกล้องนะครับจากนั้นก็บรรจุลูกกระสุนนะครับยิงทีละนัดอันนี้คือปลอกกระสุนเปล่า นะครับปลอกกระสุนเปล่านะบรรจุลงไปนะครับปุ๊บ ง้างนกนะยิงยิงเสร็จปุ๊บนะครับก็ทำการ หักลำ นะออกมานะครับ ก็เป็นเช่นนี้วนเรื่อยไป ชอบแค่ตัวนี้เอง นะครับที่รู้สึกว่าเออมันเป็นเสน่ห์นะอย่างหนึ่งของปืนนะครับอีโบนะแบบนี้นะครับปุ๊บอ่า ในประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะกล่าวถึงอยากจะพูดถึง เรื่องของคะแนนก็ไม่ได้แรงมากนะครับถ้าเผื่อว่าใครที่ชื่นชอบนะครับปืนไทยๆของเราก็แนะนำนะสงวนนะครับตัวคะแนนก็อยู่ประมาณสักไม่น่าจะเกินนะ ยี่สิบ เค ไม่น่าจะเกินนะครับปืนแบบนี้ นะก็พูดนะครับให้ฟังกันนะเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางนะครับการที่ผมเนี่ยมีปืนแต่ละกระบอก แล้วก็ไม่ได้แพงเลยนะต้องบอกว่าเป็นปืนที่ประหยัดนะประหยัดมากนะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งตัวปืนเนี่ยแทบจะไม่มี น้อยนะน้อยมากนะครับน้อยมากนะการจะตกแต่งตัวปืนเนี่ยก็มีเพียงแค่เรื่องของอ่าอาจจะมีตัวเสริมนะเสริมส้นแม็กนะครับเรื่องของซองปืนนะเรื่องของคอมนะครับต่างๆอะไรแบบนั้นนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยแต่ว่าไปแต่งไกปืนไอ้นู่นไอ้นี่นั่นไม่ได้ทำเลยนะครับไม่ได้ทำเลย ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับประมาณนี้นะฟังเพลินๆนะครับในค่ำคืนของวันที่สิบเอ็ดนะครับคืนนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้กำลังใจเรียกว่ามีกำลังใจดีๆนะครับจากเพื่อนสมาชิกเนี่ย หลายๆช่วงเวลานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ